พระสุนทรโวหาร ประวัติ พระสุนทรโวหารนามเดิมภู่ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่ 26 มิถุนายน พ.ศ. 2329 ถึง พ.ศ. 2398 เป็นอารักษ์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงเชิงกวี ได้รับยกย่องเป็นเชกสเปียร์แห่งประเทศไทย เกิดหลังจากตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ 4 ปี และได้เข้ารับราชการเป็นอารักษ์ราชสำนักในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อสิ้นราชการได้ออกบวชเป็นเวลาร่วม 20 ปี ก่อนจะกลับเข้ารับราชการอีกครั้งในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นอารักษ์ในสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณีกรมขุนอิเรศรังสรรค์ในรัชสมัยที่ 4 ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหาร เจ้ากรมอารักษ์ฝ่ายพระราชวังบวร ซึ่งเป็นตำแหน่งราชการสุดท้ายก่อนสิ้นชีวิตค่ะ Part 2นะคะ สุนทรภู่เป็นกวีที่มีความชำนาญทางด้านกลอน ได้สร้างขนบการประพันธ์กลอนนิทานและกลอนนิราศขึ้นใหม่จนกลายเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางสืบเนื่องมา จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ผลงานที่มีชื่อเสียงของสุนทรภู่มีมากมายหลายเรื่อง เช่น นิราศภูเขาทอง นิราศสุพรรณ เพลงยาวถวายโอวาท กาพย์พระชัยสุริยา และพระอภัยมณีเป็นต้น โดยเฉพาะเรื่องพระอภัยมณีได้รับยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่า เป็นยอดของวรรณคดีประเภทกลอนนิทาน และเป็นผลงานที่แสดงถึงทักษะ ความรู้ และทัศนะของสุนทรภู่อย่างมากที่สุด งานประพันธ์หลายชิ้นของสุนทรภู่ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในหลักสูตรการเรียนการสอนนับแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน เช่น กาพย์พระชัยสุริยา นิราศพระบาท และอีกหลายๆเรื่อง ปี พ.ศ. 2529 เนื่องในโอกาสครบรอบ 200 ปีชาตกาล สุนทรภู่ได้รับยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านงานวรรณกรรม ผลงานของสุนทรภู่ยังเป็นที่นิยมในสังคมไทยอย่างต่อเนื่องตลอดมาไม่ขาดสาย และมีการนำไปดัดแปลงเป็นสื่อต่างๆ เช่น หนังสือการ์ตูน ภาพยนตร์ เพลง รวมถึงละคร มีการก่อสร้างอนุสาวรีย์สุนทรภู่ไว้ที่ตำบลกล่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง บ้านเกิดของบิดาสุนทรภู่ และเป็นที่กำเนิดผลงานนิราศเรื่องแรกของท่านคือ นิราศเมืองแกลง นอกจากนี้ยังมีอนุสาวรีย์แห่งอื่น เช่น ที่วัดศรีสุดารามที่จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดนครปฐม วันเกิดของสุนทรภู่ วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี ถือเป็นวันสุนทรภู่ ซึ่งเป็นวันสำคัญด้านวรรณกรรมของไทย มีการ พูดถึงต้นตระกูลของสุนทรภู่นะคะ บันทึกส่วนใหญ่มักระบุถึงต้นตระกูลของสุนทรภู่เพียงว่าบิดาเป็นชาวเมืองบ้านกล่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง มารดาเป็นชาวเมืองอื่น ทั้งนี้เนื่องจากเชื่อถือตามพระราชนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เรื่องชีวิตและแผนงานของสุนทรภู่ ต่อมาในภายหลัง เมื่อมีการค้นพบข้อมูลต่างๆมากยิ่งขึ้น ก็มีแนวคิดเกี่ยวกับต้นตระกูลของสุนทรภู่แตกต่างกันออกไป นักวิชาการส่วนใหญ่เห็นพ้องกันว่าฝ่ายบิดาเป็นชาวบ้านกล่ำเมืองแกลงจริง เนื่องจากมีปรากฏเนื้อความอยู่ในนิราศเมืองแกลง ถึงวงวานว่านเครือของสุนทรภู่ ทั้งนี้บิดาของสุนทรภู่อาจมีเชื้อสายซอง ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองในพื้นที่ ดังปรากฏล้วนว่า วงวานว่านเครือเป็นเชื้อซอง ไม่เห็นนึกหน้าน้ำตากระเด็น แต่เรื่องดังกล่าวก็ไม่มีหลักฐานใดสนับสนุนเพียงพอ บ้างก็ว่าอาจเป็นการเข้าใจผิด แต่ความเห็นเกี่ยวกับตระกูลฝ่ายมารดานี้แตกต่างออกเป็นหลายส่วน ส่วนหนึ่งไม่ทราบมาที่มาแน่ชัด ส่วนหนึ่งเป็นชาวฉะเชิงเทรา และส่วนหนึ่งว่าเป็นชาวเมืองเพชรบุรี กสร.กุหลาบเคยเขียนไว้ในหนังสือสยามประเภทว่าบิดาของสุนทรภู่เป็นข้าราชการแผ่นดินสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศชื่อขุนศรีสังหารพลับ ข้อมูลนี้สอดคล้องกับบทกวีไม่ทราบชื่อผู้แต่ง ซึ่งปราโมทย์ ทัศนาสุวรรณ พบที่อนุสาวรีย์สุนทรภู่จึงจังหวัดระยอง ระบุว่าบิดาของสุนทรภู่เป็นชาวบ้านกล่ำ ชื่อพ่อพลับ ส่วนมารดาเป็นชาวเมืองฉะเชิงเทราชื่อแม่ช้อย ทว่าแนวคิดนี้ได้รับการยอมรับกันค่อนข้างกว้างขวางคือ ตระกูลฝ่ายมารดาของสุนทรภู่เป็นชาวเมืองเพชรบุรี สืบเนื่องจากเนื้อความในนิราศเมืองเพชรฉบับค้นพบเพิ่มเติมโดยล้อมพุงแก้ว เมื่อพ.ศ. 2529 นั่นเองค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ